มาครับ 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 วันนี้มาเยียะเมนูน้ำพริกจิกกุ่งกับผักลวกครับผม มาครับ ก่อนอื่นเฮาก็อย่างก็แม่กิ๊บ
ลวกมะเขือก่อนนะเจ้า เพราะมันสุกยากเนาะ
ครับผม
มันจะลวกแล้วนี่ต้มละ จัดเมินละเนี่ย
ครับผม
<laughs> นุ่มนิ่มละ
แล้วก็
เอามือยกผ่อเนาะว่ามันได้ก่อ
ครับ
เนี่ย มือยกไปอยู่ ได้ พอบะเขือได้แล้ว เฮาก็เอาไว้ตางแคมหน่อย
ครับผม ถ้ามีบัดอย่างก็เปิ้นฮ้องหยังก็ หน่อ มีผักอย่างต่างๆ ก็เอามาเยียะได้นะครับ วันนี้เฮามีบ่นักเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเจ้า
เดี๋ยวจะใส่บักถั่วแล้วก็ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าผักหยังก็ครับนี่
ยอดมะฮอยอะ
ยอดมะฮอย มะไฮเนาะครับเนาะ
มะไฮ มะไฮ
กับละไอ้ตำปลาทูเนาะ
เจ้า
เหมาะนะครับ น้ำพริกปลาทูเนี่ยนะครับ
หน่อไม้นี่ขอเว้นขอจากก่อนนะเจ้าเนาะ
ครับผม ไก่เนาะครับเนาะ แต่เอามากับตวยก็ลำนะครับ แต่ว่าวันนี้เฮาบ่กับละหน่อนะ ถ้าบะเขือมันสุกแล้วก็
ใส่บะถั่ว
ครับผม เอาบะถั่วลงไปลวก
ถ้าบะถั่วกับบะเขืออีกก็ไปยำได้นะเจ้า
ครับผม ยำบะถั่วบะเขือใส่เห็ดลมเนาะ อู้
แม่น ขยาก ขยากเนาะ แล้วก็นี่ใส่หมดแล้วกะบ่
ใส่หมดเลย ปอก่อครับ เต็กๆ เอานะครับเนอะ
เดี๋ยวมันจะ
น้ำมันก็จะแห้งแล้วเนาะ บะถั่วก็บ่ต้องลวกเมินครับเนาะ บอกมันสลบสลายก็ปอละ
อันนี้ก็บ่ต้องลวกเมินก็ได้
แม่นๆ แต่จริงๆ อะผมมักกิ๋นดิบนะครับนี่นะ เข้าใจ๋แม่กิ๊บครับ เปิ้นบ่มักขมนะครับเนาะ ผมก็เลยเอามาลวกทั้งหมดนี่ เอา กิ๋นดิบลำนะครับนี่นะ
นี่นะ พอแล้วบ่
ยอดมะไฮนี่นะ ถ้าเป๋นยายเปิ้นลวกกำเดียวเนาะ บอกเอาฝาดน้ำฮ้อนเนี่ยครับเนาะ
แม่น
ยายแม่ของแม่กิ๊บนะครับเนาะ ยายโมจินะครับ ครับ เอาละครับผม บะถั่วบะเขือนะครับเนาะ ลวกแล้วก็ตักไว้เลย นี่ฮะ ใผมีผักนักกว่านี้ก็เอามาลวกมากับได้นะครับ
เจ้า ใผมักอะหยังก็เอานะ มาลวกเนาะ
ครับผม
ส่วนแม่กิ๊บนั่นบ่มักสักอย่าง แต่จะอยู่ในนี้นะ
ครับผม เดี๋ยวโชว์กล้องเลยนะครับเนอะ กล้องเพจนะครับ นี่นะครับเนาะ ผักลวกของเฮาเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเฮาจะมาต้มจิกกุ่งเนาะแม่กิ๊บเนาะ
เจ้า
ครับผม ไป เดี๋ยวไปต้มจิกกุ่งกั๋นครับ
เดี๋ยวพักนี้ไว้ก่อน
น้ำนี่ตักออกเลยครับ หน้อยนึงนะครับเนาะ เอาออกหน้อยนึงแม่กิ๊บ อ๋อ เฮาเอามาหื้อแล้วครับนะ
นี่นะ
ก่อนจะไปต้มจิกกุ่งนะครับเนาะ โอ้ ผมได้โชว์จิกกุ่งครับพี่น้อง ผ่อกำเตื้อนะ
เออ มาโชว์ไปแล้วกัน
ครับผม เดี๋ยวตักน้ำออกสักหน่อยก็ได้ครับเนาะ
น้ำเก่าเนี่ย
มันบัง มันบัง เอาน้ำเก่านี่แหละครับเนาะ อันนี้เป๋นจิกกุ่งนะครับเนาะ จิกกุ่งนี่ก็ใส่คั่วเรียบร้อยนะครับ แม่น อันนี้ก็ยายเปิ้นเอามาฝากจากลำปางเนาะครับเนาะ
แม่น เอาขี้เอาหยังออกทั้งหมดเนาะ
ครับผม ก็เอาใส่ไปเลยครับ น้ำมันเท้าใส่เนอะ เอาต๋ามแก๊สครับผมเนาะ ต๋ามแก๊สแหมรอบนะครับ จุกจิงหรือว่าจิกกุ่งนะครับ ตี้เฮาคั่วเรียบร้อยละ ใส่ลงไปครับแม่กิ๊บ นะฮะเดี๋ยวเราต้มจิกกุงให้มันสุกสักกำกันเนาะ แล้วค่อยเอาไปตำเนาะครับเนาะ
เจ้า
โอ้โหนี่ฮะจิกกุง ของเขียมนะสวย ใจหาได้กันง่ายๆนี่ย้ายไปการเอาเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่น
การก็คือเอาหมอแบตไปส่องเนาะ
แม่น
ครับผมเมื่อกี้
อันนี้เห็นเป็นประกาศขายตัวละ3 บาทเกิงบ่
นี่นะโอ้โห
บ้านเฮาน่ะแต่หมดที่อื่นกี่บาท
สุดยอดแล้วผม
มันมีขายนะเจ้า
มันไม่ขายมันไม่ขายนะ อันเอาป่าห้าใส่น้อยครับหน้าป่าห้านะครับป่าห้าตอนมาเลย
<laughs> นี่ไง
ครับผมสูตรต้องอย่างมากินแรงผมก็จะใส่ป่าห้าไปตัวนะครับเนาะ นี่ครับผม ปลาร้านะครับเนาะ
ใส่ไปหน่อยนึงเนาะ
ใส่ไปตามชอบครับผมน้อยนึงครับให้มันหอม
นี่ไปนับไปก่อน
ครับผมประมาณนั้นครับ ป่าห้าใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวต้มให้จิกกุงสุกเนาะ นี่ครับใส่น้ำป่าห้าไปแล้วก็มันจะคุ้นจะหนัวจี้นะ
อืม คือว่ามี
สุดยอดครับผม
หลายวิธีเนาะแล้วแต่พี่น้องอันนี้นะเจ้า
ใช่ครับผม
มีแบบเอาไปปิ้งเนาะ
แม่นครับผม
เอาไปทอดนี่บะล้ำครับบ่
ทอดบะล้ำครับผมบะเปิงนะครับเนาะ
อ๋อมันจะแห้งเนาะ
เอาไปเป็นห่อเอาไปย่างนะครับเอาไปจีนะครับน้ำพริกแบบจีก็ได้เนาะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะต้มนี่แล้วครับมันจะได้มีความเป็นคล้ายๆกับตำป่า
นั่น
น้ำพริกป่าหรือว่าน้ำพริกอันรสด่วนอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวต้มให้มันสุกสักกำ
ต้องใส่
นี่ฮะ ไฟแห้งไปก่อนครับเมื่อกี้เบาไฟนั่นก็ได้นะ นะฮะเดี๋ยวเบาไฟสักกำก่อนเนาะเอาเนาะ ต้มสักบื้อครับต้มสักบื้อให้มันสุกครับ จิกกุงนะครับทางอีสานบอกว่าจิกโกงไงครับเนาะ บ้านเขาว่าจิกกุงนะครับ จิกกุงแล้วมันอยู่ในรูเอาไม้แย่รูแล้วมันร้อง
ห้องจะได้จริง
ฮะห้องอีกแล้ว ร้องห้องเหรอ โอ้โหมะนะ ประมาณนี้บ่ ตักให้พี่น้องพอแล้วครับ มาถ้าต้มม้วนต้มเหมือนครับของมันมีเลียดมีเนื้อนะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วครับไฟฮ้อนๆมา พักไว้ก่อนบอในคลิปตักออกไปเลย โอ้หอมน้ำปลาห้าเนาะ
แม่น นี่นะปะห้าใจก็หอมใจเนาะ
หอม ซอหอมสอดครับน้ำปลาห้าใจอยู่ครับ นี่ จิกกุงนะครับน้ำปลาห้าเดี๋ยวเราไปแต้วโคกครับในคลิปครับ
อ๋อ มันจะกิ้มนะเพราะว่าตอนที่หน้ามันเขาใส่เกลือไปแล้ว
อ๋อครับ อันเท่าทำถ้าใส่เกลือนะครับเนาะ
แม่น
ครับผม นี่ฮะ จิกกุงครับผม
ถ้าแข็งมันอยู่คนเดียวนี่มันก็เสียวๆอยู่นะถ้าแข็งอยู่คนเดียว
สำหรับคนเมื่อกี้นะครับเนาะถ้าแข่งมันละไปอีกกันเสียวๆอยู่ครับเนาะ ไปกึดจะอันกันครับเนาะของล้ำของเขียมพ่อม
โอเค จากนั้นเราจะมาตำน้ำพริกเลยนะเจ้า
ครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวให้พอจิกกุงก่อนนะครับเนาะ
ว้าว
จิกกุงที่เขาต้มไว้ครับ หอมน้ำป่าห้านวงนวงเลยครับนวงนวงเลยนะครับเนาะ
<laughs>
มาครับเมื่อกี้วัตถุดิบมีอย่างพ่องฮะ
ก็จะมีกระเทียมแล้วก็อันนี้คือพริกหนุ่มที่เอาไปย่างมาแล้วเนอะเจ้า
ครับ ใจครับผม
แม่กิ๊บก็จะตัดเป็นอันน้อยๆเนาะจะได้ตับง่ายๆ
ครับผมคนใดมักหอมแดงก็ใส่หอมแดงจีก็ได้นะฮะแต่สูตรเขามันท้าใส่ละเนาะ
อ๋อ เจ้า
เกียร์ก็มันท้าใส่เตอเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าในน้ำก็ต้มจิกุงแม่กิ๊บเออไม่ใช่น้ำต้มจิกุงน้ำต้มผักเนี่ยแม่กิ๊บใส่
เกลือ
เกลือไปหน่อยนึงแหละ
แล้วก็เวลาเขาต้มจิกกุงตะกี้ก็ใจน้ำเกามันจะเค็มอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใส่น้ำปลาห้าไว้แหมนะครับ
แม่นแม่น แม่นเจ้า
มาใส่เลยครับแม่กิ๊บ
โอเค
กระเทียมนะครับเนาะ
กระเทียม ตำกระเทียมก่อนบ่
ตามกระเทียมกันก็ได้ครับเนาะ
เจ้า
ปอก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 ก่อนเลยครับผม เมนูตามฤดูกาลนะครับเมนูนี้เนาะ
แม่นเจ้าปีไหนจะมีอะเตื้อ
จริงๆมีให้กิน ใช่ครับผมปีไหนได้กินเตื้อครับเมนูนี้นะ กระเทียมเหลือแล้วดีแล้วก็
เรียบร้อย
พริกหนุ่มนะฮะพริกหนุ่มย่างพริกหนุ่มจีเนาะใส่ไปครับ
พริกหนุ่มจีพริกหนุ่มจี
ก็ได้เป็นมักเผ็ดนะครับนี่ใส่ไปสี่กันหัวเผ็ดก่อนนะฮะไม่คิดมักเผ็ดหรอไม่คิดป่ะ
ไม่มันเป็นยังไงป่ะ
มาเผ็ดล่ะ
น่าจะแบบ
ครับ
เพราะว่าจิกกุงเขามีเยอะอยู่ละ
ครับผม ตำหมกมันลบครบครับนี่ก็ใส่จิกกุงได้เลยนะฮะ
อ๋อโอเค
ครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่จิกกุงไปนะเจ้า
จิกกุงครับผมใส่ลงไปเลยครับจิกกุงต้ม นี่ ตำจิกกุงให้เข้ากับพริกหนุ่มเข้ากับหอมเตียมแล้วนะครับเนาะ ตำแล้วครับผมหอมไหม
หอม หอม
หอมยังหอมเจียม
หอม มันเราบอกว่าน้ำปลารงปลาร้า
นี่ฮะ
เดี๋ยวไปไหน <laughs> ตำไปตำมาโคกไหลเจ้า
คกไหลครับผมเพราะว่าตำบนอันนี้เนาะ
<laughs>
โต๊ะเนี่ยกับเขาเป็นอันไม้นะครับเนาะเด้งดีขนาดอะ เด้งเหมือนจิกกุงนะครับ ถ้าสองเด้งนี่สบายเลยนะเนาะ <laughs> นะฮะ
นึกว่าเด้งดีเหมือนเจ้านะ
แน่นอนนะผมเจ้ามันในเอลดีอยู่แล้วครับ
<laughs> พอแล้วบ่ ว่าต้องตำแล้ว
ได้ติดหรือยังครับ น่าจะได้ติดแล้วเนาะ
เจ้า
ประมาณนี้ก็ได้ครับ หอมขนาดเฮ้ยหอมยำหัว หอมควาจีเนาะ
แม่น
น่าจะหอมควาจีครับดูโอ้โห สุดยอดครับเอาน้ำพริกจิกุงของเขานะครับเนาะ มา กำนันก็ใส่อย่างก็ครับน้ำอย่างก็ครับเมื่อกี้น้ำปลาห้าผมก็อู้ไปเลยเนาะครับเนาะ กึดยำออกครับช่วงนี้สมองผมแล่นนะครับเนาะ
ใส่ไปเลยแหละ
น้ำปลาห้าใส่เลยครับบอกมันคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับเนาะ นี่ฮะใส่หมดเลยก็ได้นะฮะ มันน่าจะเค็มครับผมเนาะ คลุกคลิกครับ เมื่อมา เมื่อมา
มาเร็วไหม รีบอันนี้ไป
มันเมื่อมา เมื่อมาครับ ถ้าเมื่อมา เดี๋ยวมีน้ำต้มผักแหมครับ เอามาใส่เนาะ
อ๋อ เจ้า
เดี๋ยวแต้วน้ำต้มผักนะครับ เมนูนี้มันเขียมครับผม เอาเนาะ ต้องใส่น้ำนักๆ หน่อยนะเนาะ
แม่น
คือจำเข้าในพวกนะ
แม่น
เดี๋ยวผมใส่น้ำก่อนครับ
มาปรุงรสกั๋นเลยนะเจ้า
น้ำน้อยเดียวนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มนะครับเนี่ย ก่อนอื่นก็ปรุงรสกันครับเนาะ ชูรสตามชอบนะครับ
เติมน้ำไปเลยเนาะ
ครับผม
อันนี้มันต้องแบบมีน้ำหน่อยนึงเจ้า
น้ำแบบคลุกคลิกเลยครับผม น้ำแบบนักๆ เลยเนาะ
อ๋อ
โอเค นี่แหละประมาณนี้ น้ำพริกเนาะครับเนาะ เปิ้นฮ้องว่าน้ำพริกนะครับ มันต้องมีน้ำนะครับเนาะ แต่ว่า
ตำมา ตำไปตำมานี่จะนักปะเนาะ เห็น
นักกัน นักกัน แต่ว่าคนตำฮาวไปหน่อยเฮ้ย หมอกมันได้เคี้ยวได้ครบก็ได้เนาะ
<laughs> แม่นนะ
ว่าอันครับ ตะกี้ผมจิ้มพอแล้วนะครับ บ่เค็มนะครับเนี่ย เฮาเติมน้ำป๋าหรือว่าเกลือแหมเพิ่มแหมก็ได้นะครับ
อ๋อ นี่ จิ้มก่อนก่อน โอเคเลย
มาจิ้มแล้วก้า เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จาน เอาไปกิ๋นแต๊ได้บ่ หิวข้าวละ
โอเค เจ้า
หอมขนาด โอ้โห ไป ผักตี้ลวกไว้ก็เอามาจัดแล้วเนาะ แม่กิ๊บเนาะ
เจ้า
นี่พอครับผม ดู โอ้ เอาเฮ้ย เหมาะขนาดครับผม มันจะหอมๆ นัวๆ นะครับเนาะ เด็ดขนาดครับผม หอมป๋าห้าตวย เนี่ย นี่ฮะ ผักตี้แม่กิ๊บจัดจานไว้นะครับเนาะ ยอดบ่าไฮนะครับ อันบ่าถั่วปูนะครับเนาะ บ่าเขือมื่น บ่าเขือละโว้
น่าจะกิ๋นสดๆ สดๆ เนาะ
ครับผม สดๆ ๆ เลยครับ
สดๆ สดๆ อันนี้แบบลวก อันนี้แบบสด
ครับผม
เออ สดๆ อยู่พี่
เดี๋ยวตักน้ำพริกใส่ถ้วยแล้วเนาะ
เจ้า
น้ำพริกตี้เฮาตำไว้นะครับเนาะ ตักใส่ถ้วยแล้วครับ เอา ว้าว ดู
ถ้าเป๋นโคเป๋นคาบมันดูต่างโอดนี่นะปอ
แม่นเนาะครับเนาะ ได้เคี้ยวได้ครบนะครับเนาะ เคี้ยวเต็มปากนะแม่กิ๊บเนาะ
แม่นเนาะ
ได้เคี้ยวได้ครบของครับ ดู มันจะมีอย่างลำเต้าน้ำพริกแหมครับเนาะ โดยเฉพาะน้ำพริกอย่างไรครับ
น้ำพริกจิกกุ่ง
น้ำพริกถ้วยเก่า อันละ <laughs> นะฮะ น้ำพริกจิกกุ่งสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับ น่ากิ๋นครับพี่น้องนะ กับบะเขียนะครับเนาะ กับผักต่างๆ ครับ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ จีนะ
เด็ดขนาด
เหมาะกันแล้วครับ จีเนาะ ดู มาครับ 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 ปี้น้อง มาจิมน้ำพริกจิกกุ่งนะครับเนาะ หรือว่าจิกโกลงนะครับเนาะ จิ้งหรีดครับผมเนาะ จิ้งหรีดตั๋วใหญ่ครับ เหมาะ สุดยอดแล้วครับผม ผมใส่ พริกหนุ่มจีนนะครับเนาะแล้วก็น้ำปลาห้าไปด้วยครับหนัวขนาด กับมะเขือลวกกับผักลวกเหมาะ ดอก โอดน้ำพริกครับเนาะเหมาะ มันก็จะคล้ายๆครับ พริกตอครับ พริกอย่างสักอย่างครับบ้านเขาน่ะ บาทั่ว ลวก นี่เป็นยอดมะไฮนะครับเนาะ รสชาติมันก็จะ เอาขมๆสักหน่อยนะครับเนาะ ยอดมะไฮนะ เหมาะครับอ๋อเหมือนน้ำพริกป๋า บะทั่วสดก็มากับได้ครับ เหมาะ กินข้าวแลงกับน้ำพริก รับเหมาะนะครับอิ่มแน่นอิ่มเต็มเลยนะครับเนาะ <laughs> เนี่ย กับมะเขือด้วยครับ มะเขือลวกหวานๆนะครับเนาะ น้ำพริกผักลวกมันเฮาถ้าได้กับมะเขือนี่จบแล้วครับผมเนาะ อันอื่นนี่บ่จำเป็นแล้วครับ กับนงกับนอไผ่มากนะ ผมว่าบ่เต่ากับมะเขือครับ วางนี่ก็ยังว่านะครับเนาะ ขอเว้นขอจากเนาะ นอ ไก่ <laughs> เดี๋ยวก็แกงนอเดี๋ยวก็ย้ำนอเนาะ เดี๋ยวก็นอส้มแหมมะ นี่ฮะยอดมาให้ ขมๆหวานๆ มันสุดยอดตรง มะเขือมันหวานนี่นะครับ บ้านผมห้องว่า มะเขือลาโว่เนาะ ต้องกินซอสตอนครับ ผมมักไปลวก มัน เป็นเยื่อเป็นใยนะครับนะมึน มะเขือดอกหวานเกิน ยอดมะไฮเหมาะๆ ยอดมะไฮลวกนี่ก็กับน้ำพริกป๋าทูนะครับเนาะ น้ำพริกป๋าก็คือนะฮะ เหมาะครับ สุดยอด ลำ